สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่านรถยนต์ราคาเบาๆนะคะ เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อไปใช้งานกันได้เลยนะคะ ขับขี่ได้สบาย ทรงยังไม่ตกยุคนะคะ ยังเป็นที่นิยมอยู่เลยนะคะทุกท่าน Isuzu D-Max ค่ะ รถกระบะปี ศูนย์สี่ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ พวงมาลัย power นะคะ เครื่องดีค่ะ เครื่องเดิมๆ เกียร์ดี ครัชซีสวย แอร์เย็น ภาษีไม่ขาดนะคะ มีเล่มมีชุดโอนครบค่ะทุกท่าน สีสันยังสวยค่ะ สามารถขับขี่ได้ดีด้วยนะคะ ความร้อนปกติภายในกว้างค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จับจองเป็นเจ้าของกันได้เลย สนใจไปดูตัวจริงก่อนได้นะคะ รถอยู่ที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรี เบอร์ติดต่อผู้ขายรถคันนี้นะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ พร้อมกับรายละเอียดต่างๆด้วยนะคะ สนใจยังไงเข้าไปดูกันก่อนค่ะทุกท่านเพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดี สำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ